สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวพัฒนา สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมในช่องลาวพารวย channel นะครับ วันนี้จะมาพบกับแนวทางของลาวพัฒนาในวันศุกร์ที่ 26 กันยายน 2568 นะครับ ลาวพัฒนาวันพุธที่ผ่านมาครับมาเลขเบิ้ลนะครับ 744415 นะครับโอ้มา เลขสวยเลยนะครับนะ ของเรานะครับ ก็ จับคู่ 8 ชุดนี้นะครับนะตัววินของเราก็ถือว่า ยังเดินต่อนะครับนะมาที่ 1 กับ 5 นะครับ หลักหน่วยของเรา เริ่มเข้ามาเลยครับมาที่เลข 5 นะครับ จับคู่ 8 ชุดนี้นะครับนะแล้วก็เน้นที่เข้าแต้มนะครับ มีอยู่ 5 ชุดนะครับ ก็ถือว่า โชคดีนะครับนะยังโชคดีอยู่ที่สูตรยังเดิน เนื่องจากว่า งวดที่ผ่านมานะครับนะเลขวินของเราเนี่ยมันเยอะมากนะครับทั้ง 9 ตัวเลยนะครับนะ แต่ก็ โชคดีอย่างก็คือแต้มมันเดินนะครับ แต้มมันเดินในชุดนี้นะครับ ก็เลย ได้ตัวเลือกที่น้อยลงนะครับ15นะครับ ก็มาลุยกันต่อครับ สูตรที่เดินดีก็จะ คัดมาให้ชมต่อนะครับนะ มาดูในสูตรเลขนี้นะครับ มีบางท่านชอบแอดก็จะนำเสนอให้ดูนะครับ ให้ดู เจตนาที่ไม่ลบ เนื่องจากว่าให้ดูว่าสูตร เข้าเดินดีนะครับนี่ครับ3ตัวนี้นะครับ ก็มีสะดุดนะครับเข้ามาแล้วก็สะดุดนะครับ แล้วก็เดิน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 มานะครับนะ ยาวนะครับ มาถึงเนี่ยครับ เมื่อที่ผ่านมาวันที่เลข5นะครับงวด นี้ก็578นะครับ แต่ก็ชุด2ตัวมาตัวนะครับ ก็เช่นกันนะครับนะไม่ได้ลบ เนื่องจากจะให้ดูเป็นสถิติไว้นะครับนะเผื่อท่านชอบ เอาไปจับกับ ชุดอื่นครับที่ท่านมีในใจอยู่แล้วนะครับ ก็นี่ครับก็มีเข้ามีหลุดนะครับ แต่สถิติเดินค่อนข้างดีนะครับนี่ครับหลังจากหลุดแล้วเนี่ยวันที่8กันยาเนี่ยยาวเลยนะครับ นะสูตรนี้ ก็น่าสนใจนะครับ รอบนี้ได้0กับ1นะครับเมื่อที่ผ่านมามาที่เลข1นะครับแล้วก็สูตร3ตัวฝั่งนี้นะครับ สูตรมันชนกันนะครับ ก็มาที่เลข5กับเลข4นะครับ มาทั้งคู่เลยครับ สูตรนี้หลุดไปนะครับ รอบนี้ ถ้าสูตรที่มันชนกันเนี่ยแอดว่าน่าสนใจก็ต้อง0กับ1เนี่ยนะครับนะถ้าคิดว่าสูตรนี้เดินต่อนะครับ ก็ต้องเด่นที่0กับ1นะครับ ชุดนี้ถ้าเดินต่อก็จะติดที่เลข5กับเลข7แสดงว่า5 5อาจจะเดินต่อนะครับนี่ครับ4ตัวนี้นะครับลองดูว่า ชุดไหนจะเดินนะครับ ก็เป็นการวิเคราะห์ตามสูตร ในแต่ละสูตรนะครับเผื่อท่านชอบก็ลองดูครับ มาดูในชุด4ตัวเราที่เคยใช้นะครับชนกัน16ชุดนะครับงวดที่ผ่านมาสูตรนี้หลุดนะครับแอดมีการ ปรับสูตรเล็กน้อยนะครับพอปรับ ก็หลุดเลยนะครับไม่มาเลยนะ รอบนี้ก็ ปรับคืนแบบเดิมครับย้อนกลับไปที่เดิมนะครับ รวมทั้งสูตรชุดที่1ด้วยนะครับนะ เราย้อนกลับไปสูตรเดิม เห็นว่าถ้าย้อนกลับมานะครับสูตรนี้นะมันจะชนกันที่ ถ้า4ตัวของเรานะครับ เนี่ยมันชนที่2กับ3นะครับเนี่ย2 3เนี่ย น่าสนใจนะครับนะแต่ว่า จะให้ดูในชุด2ตัวมาตัวนะครับที่เราใช้ มันไม่มีเลข2กับเลข3นะครับ ชุดนี้นะครับนะที่จับวินชนกันนะครับ ก็ สูตรนี้ เดินค่อนข้างดีนะครับสูตรสุดท้ายเนี่ยนะครับ เข้ายาวเลยนะครับนะ วันที่ผ่านมามาที่เลข4กับ5นะครับแล้วก็มาชน กับสูตรชุดนี้นะครับก็ชนกันที่เลข4ชนกันที่เลข5นะครับนะแอดจับ9เข้ามาเสริมนะครับก็เป็นนี่ครับ1 2 4 5 6นะครับ รอบนี้ มันเดินมาจะให้ดูสถิติในการเดินนะครับ จะเห็นว่า นี่ครับ4 1 2 3 4แล้วก็มาหลุดนะครับรอบนี้1 2 3วันนี้งวดที่4เป็น ต้องระวังนะครับนะมันเดิน มา3งวดแล้วนะครับงวดที่4นี่ก็ต้อง ชั่งใจนิดนึงนะครับแอดก็เลย อาจจะจับตัวเลขได้เยอะขึ้นนะครับก็คือจะปรับ ตัวเดิมเราใช้ชุดนี้นะครับนะ นี่ครับแล้วก็มาชนกับชุดนี้ถ้าตัวเลขมันชนกันนะครับแต่รอบนี้มันไม่ชนกันนะครับ4 5 8 9เราจับมาเต็มเลยนะครับนะ4 5 8 9กับชุดนี้นะครับ0 1นะครับ ชุดนี้มันก็เดินดีแล้วก็เดินยาวมานะครับนี่ครับ มันเดินยาวมากนะครับยาวจนกระทั่ง มันน่ากลัวว่าจะหลุดนะครับแอดก็เลยจะปรับ ตัวนี้เข้ามาใส่ด้วยนะครับนะ จะเห็นว่าถ้าเราปรับชุดนี้เข้ามาใส่เนี่ย มันจะมีชุดที่หลุดงวดนี้นะครับนี่ครับ ที่เราจับคู่2ฝั่งนี้มันไม่ได้นะครับมันไม่มี05นะครับ นะมันไม่มี05เลยนะครับแต่ถ้าเราปรับ2สูตรนี้เอามาเป็นคู่กันนะครับมันก็จะได้แค่2 3 0นะครับเนี่ยเพราะเลข3มันชนนะครับมันก็จะคล้ายๆกับงวดนี้นะครับ เลข0มันชนกันนะครับมันจะได้แค่3ตัวนะครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็น05นะครับเพราะเราจับคู่นี้อยู่แล้วนะครับ นี่ครับ มันก็จะมาที่05ก็ พอจะเดินต่อได้อยู่นะครับ รอบนี้อาจจะตัวเลขเยอะขึ้นแต่ถ้าท่านใดไม่ชอบ7เข้ามานะครับอาจจะปรับเป็น017นะครับมีเลข7ติดเข้ามา ครับแล้วก็รอบนี้ ถ้าจับในชุดทั้งหมดเนี่ยมันได้แค่7ตัวนะครับ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับงวดที่ผ่านมาได้ถึง9ตัวนะครับ เยอะมากนะครับเดี๋ยวจะจับ ให้ชมนะครับนะ ในชุด วินกันทั้งหมดเนี่ยนะครับมันจะได้ทั้งหมด7ตัวนะครับ ตามนี้นะครับ รอบนี้จะทำให้ ละเอียดขึ้นหน่อยนะครับเมื่อที่ผ่านมาค่อนข้างเลอะแล้วก็ดูไปก็งงนะครับนะ ก่อนนี้ครับ7ตัวนะครับ มากับแต้มเรานะครับนะแอดก็จะ ไม่ใส่ตัวเบิ้ลมานะครับเนื่องจากว่ามันเบิ้ลไปแล้ววันศุกร์นะครับวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยมันเบิ้ลไปแล้ววันนี้ ไม่น่าจะเบิ้ลต่อนะครับ ก็เลยไม่ได้ใส่เลขเบิ้ลเข้ามาให้นะครับ ก็จับคู่เลยนะครับให้ดูนะครับ01 04นี่แอดปรับตัวเนื่องจากว่าเลขหลักหน่วยเราเนี่ย มันมีเลข0นะครับแอดก็เลยจับ0มาอยู่ เลขท้ายเว้นแต่05นะครับนะ0550เนี่ยมันกลับตัวกันได้นะครับเนื่องจากมันมีใน ทั้ง0ทั้ง5นะครับ ก็จะปรับประมาณนี้นะครับนะ01 40 05 70 80 90 14 15 17 18 19 45 47 48 49 57 85 95 78 79แล้วก็89นะครับที่เข้าแต้มก็ที่วงกลมสีแดงไว้นี่นะครับนะเข้าแต้ม แต่ที่ไฮไลท์ เรามาติด ในกลุ่มเลข4ตัวเรานะครับมันก็จะมีแค่0กับ5นะครับแอดก็เลย ทำไฮไลท์สีไว้นะครับ นอกจากวงกลมไว้แล้วก็ทำไฮไลท์สีว่าเป็นตัวเด่นถ้าจะมาปรับคู่นี้นะครับมันจะได้ตัวเลขที่น้อยลงนะครับ มันจะได้กลุ่มนี้ครับนะ40 05 70 80 90 15เพิ่งออกไปนะครับไม่น่าจะมา45 85และ95นะครับ45เนี่ยน่าสนใจ เป็นเลขรถที่ไม่ถูกดูดลงไปในเหตุการณ์ ดินถล่มนะครับที่กรุงเทพนะครับเลข454นะครับ น่าสนใจอยู่นะครับนะ เพื่อตัวเลขมันจะมา ก็ชุดนี้นะครับจะมาตัด กับเลขกลุ่มนี้นะครับ นี่คือชุดเต็มนะครับคือตัดยังไงมันก็ต้องมีชุดนี้อยู่แล้วนะครับจับชุดเต็มเนี่ยเพราะมันได้เลข7ตัวนะครับ ก็จะมาปรับกับชุดนี้นะครับนะ แต่รอบนี้จะไม่ได้8ตัวนะครับจะได้12ตัวนะครับ ก็คือชุดนี้เลยครับแอดก็จะ ปรับเลข7เข้ามานะครับ มันก็จะเป็น017กับ4589นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยก็มีความ มั่นใจขึ้นมาหน่อยครับว่า น่าจะมาน่าจะเดินต่อนะครับหรือท่านใดไม่ชอบตัวเลขที่มันเยอะ ก็ลองเอาแค่2กลุ่มนี้นะครับนะ ขึ้นมานี่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับนะถ้าท่านใดคิดว่า ชอบตัวเลขที่น้อยลงนะครับมันก็จะเด่นอยู่เลข วัดไปเลยครับนะถ้าแบบนี้ก็ต้องวัดแล้วครับ0กับ1เนี่ยต้องเดินต่อนะครับ จับมานี่นะครับ0 4 0 5 0 8 0 9ชอบมีเลข0นะครับนี่เลข0มันติด ในกลุ่มนี้นะครับ ก็1 4 1 5 1 8 1 9 1 5ก็ไม่น่าออกนะครับนะเพิ่งออกไป ที่เหลือก็จะมาวัดในกลุ่มนี้แหละนะว่า ตัวไหนนะครับเด่นที่สุดก็น่าจะเป็น8กับ9นะครับนะ กลุ่ม8 9นี่เด่นนะครับ ก็จะเป็น08กับ09นะถ้าเด่นกลุ่มนี้นะครับ4กับ5ก็น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นเลข ชุดเดิมนะครับนะ เลขกลุ่มชุดนี้มันจะต้องมีตัวเดินตัวหนึ่งนะครับระหว่าง4กับ5ก็ มาตัดเลยครับนะวัดเลยนะครับ มันจะเด่นที่8นะครับกับ0แอดชอบที่0นะครับนะ เพราะมันไม่มี1 1มันไม่มีในกลุ่มตัวนี้ก็ต้องตัดที่0เนี่ยนะครับมาวัดกันที่0ก็ตัดมาที่80นะครับ40คิดว่า4น่าจะเดินต่อนะครับเนื่องจากมาเยอะเหลือเกินครับ แล้วก็5018นะครับ18ในกลุ่มนี้นะครับแล้วก็85 85มาจากไหนครับ85ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเลยนะครับแต่ว่า แอดว่ามันเด่น ก็ค่อนข้างเด่นนะครับ85ตัดมาจากกลุ่มนี้นะครับ85หรือถ้าจะเพิ่มก็ น่าสนใจที่เนี่ยครับ45เลยครับ น่าสนใจนะครับ2ตัวเนี่ยถ้าจะเพิ่มมานิดหน่อยนะครับก็ลองดูครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับ ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะครับถูกหวยรวยทรัพย์ ไปด้วยกันอีกสักงวดนะครับนะเรามีหวังว่าเราจะเดินต่อนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ